สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ พาเพื่อนๆมาดูอิชินอปกันนะคะ อันนี้เห็นไหมนี่สีชมพูนะ ชมพูลายนะ นี่สีปูนเนาะ สีโอรส นี่สีปูนสีโอรส นี่แข่งกันบานนะเพื่อนๆ เห็นไหม และนี้ โลบิเวียสีเหลืองเนาะ ยังไม่บาน ตุมๆอยู่ นี่โลบิเวีย อันนี้ก็ยังไม่บาน นี่สีส้มเนาะ เนี่ย ถ้ามันอยู่กับตอเนาะ มันจะออกดกเลย เห็นไหมเพื่อน เห็นไหม เห็นไหม พาเพื่อนๆมาชมกระบองเพชรที่กำลังออกดอกกันนะคะ อันนี้เก๋งจีนปลาดาวสีเขียวเนาะเพื่อนๆ เห็นป่ะ กำลังออกดอกเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ